สวัสดีจ้า ตุ๊กตาอุดรชาแนลเข้าครัวอีกแล้วเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดไอ้หมักหมูเฮาสิไปนึ่งเฮาสิไปนึ่งเนาะจ้าไปห่อผักกาดขาวนึ่งเนาะจ้าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะจ้า เฮาก็สิสับแครอท ให้ละเอียดนะจ้าแล้วก็กระเทียมสับละเอียดจ้าแล้วก็ ผักชีหรือรากผักชีสับละเอียดนะจ้าละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ล่ะพี่น้องนำมันเข้าไปโลดนะจ้า เครื่องปรุงเฮาก็สิมีนะจ้า ใส่น้ำมันหอยเด้อพี่น้องเนาะ กะเอานี่ละจ้าหมูเฮาหน่อยเฮาหลาย น้ำมันหอย อันนี้ก็สิเฮาก็ ลงไปสองช้อน สองช้อนโต๊ะเนาะจ้าพี่น้อง สองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมี ใส่ผงปรุงรสน้ำด้วยจ้า ผงปรุงรสเนี่ย ผงปรุงรสอย่าใส่หลายๆเพราะว่าเราใส่อันนี้อย่ามันเค็มเนาะพี่น้องเนาะ แป้งนัวเล็กน้อยจ้าไผมักก็ใส่ไผบ่มักบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้าแป้งนัวจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า เอาน้ำตาลเหยาะนิดนึงเนาะจ้า น้ำตาลใส่จักหน่อยเพื่อความกลมกล่อมของรสชาติอาหารนะจ้าให้มันได้แบบเข้มข้นกลมกล่อมนะจ้า เกลือเกลือนี่ก็บ่ต้องใส่นะจ้าอย่างมันไอ้นี่อย่างมันเค็มพอรสดีกับน้ำมันหอยก็เค็มแล้ววันนี้เราก็จะมา คั่นนะจ้ะมักมัก มักแล้วก็ไป ใส่ตู้เย็นไว้ หรือใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าตุ๊กตาสิใส่ไว้เพราะบ่ทันได้กินเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ออกจากตู้เย็นเราจังค่อยสิมาห่อกันเนาะจ้ะ เราก็มักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะถอดถุงออกมันบ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะเราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะจ้ะเราเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะแล้วเราก็สิไอ เอาออกจาก ชามมาใส่ถ้วยไว้ใส่ถุงพลาสติกใส่แช่ตู้เย็นไว้จัก ยี่สิบนาทีเนาะจ้ะเนาะเราจังค่อยสิ เอามาห่อใส่ผักกาดขาวเนาะจ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปใส่ตู้เย็นก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่สิเฮาไอ้นี่ก่อนอื่นเฮาเอ่อผักกาดขาวเฮามาลวกพ่อไอ้นี่ก่อนเนาะจ้ะ ลวกพ่อมันยบพ่อมันห่อไอ้หมูเฮาได้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็มานอกน้ำเย็นเนาะจ้ะ นี่นะจ้ะ ลวกแล้วเฮาก็มานอกน้ำเย็นไว้นะจ้ะแล้วเฮาก็เอาเสียไปห่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปห่อเลยจ้า นี่นะจ้า บริเอเครื่องห่อของเฮานะจ้า เมนูเพื่อสุขภาพเด้อจ้านี่ ไอ้ผักกาดขาวลวกแล้วก็มีเห็ดเข็มทองนะจ้าแล้วก็มี ผักชีหอมนะจ้าหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเฮานั่นเองจ้า ทำการห่อเลยจ้าพี่น้องจ้า ตักหมูใส่ แบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เราก็เอาผักชีใส่น้ำนะจ๊ะ แล้วก็เอา เห็ดเข็มทองนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้แล้วเราก็มานึ่งนะจ๊ะเอาไปนึ่งไว้นะจ๊ะห่อไว้หลายๆอันนะจ๊ะ แล้วเราก็เฮ็ดไอ้กินกับน้ำจิ้มสุกี้ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ จ้า จ้า คำใหญ่ไปบอก ผักชี นี่จ้า จ้า เราก็สิห่อไปเรื่อยๆจนหมูเฮาหมดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราจังค่อยสิเอาไปนึ่งเนาะจ้าห่อไปเรื่อยๆจนหมูหมดเด้อจ้าเด้อ อันนี้ลองเอาไว้นี่ใส่น้ำนะจ้านี่ลองเอาอันนี้ใส่ลองเบิ่งแล้วแต่มักลองเบิ่งมันจะแซ่บบ่ ผักขึ้นฉ่ายใส่แทนผักชี ผักชีต่างหากก่อนผักขึ้นฉ่ายต่างหากเนาะจ้าค่ะว่ามันไอ้นี่เพื่อมันเปลี่ยนรสชาติมากน้อยแค่ไหนแต่ก็บ่เคยฮอกไอ้ขึ้นฉ่ายใส่น้ำแต่ว่าก็ลองเบิ่งจ้าเอาทั้งผักชีทั้งขึ้นฉ่ายเอาแยกกันห่อไปจนกว่ามันแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราจะไปนึ่งเนาะจ้าเนาะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะมานึ่งนะพี่น้องเนาะ นึ่งแล้วก็เอาปิดไว้นะจ้า นึ่งแล้วก็เอาฝาหม้ออุบไว้เลย เฮากินไอ้อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใส่ลูกชิ้นใส่หยังเลยจ้าเฮ็ดพึ่งแล้วบ่ได้เฮ็ดวิธีการนั่นให้เบิ่งเฮาก็กินกับไอ้น้ำจิ้มสุกี้เลยเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันสุกแล้วเฮาถ้ามาเบิ่งตอนมันสุกกันเนาะจ้าเนาะ อ่าเสร็จแล้วเฮามาเปิดเบิ่งกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลด้วยนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพจ้าผักกาดขาวยัดไส้นะจ้าสุกแล้วเรียบร้อยจ้าเราก็มาตักใส่จานพร้อมกินเลยนะคะ ตักใส่จานพร้อมกินเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินได้เด้อจ้าไผกำลังไดเอทอยู่จ้าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะไดเอทก็กินได้ไม่ไดเอทก็กินได้นะคะ นี่จ้า โอเคจ้าเราก็เสิร์ฟเสิร์ฟพร้อมกับไอ้น้ำจิ้มสุกี้เลยเลยเนาะจ้าเนาะเสร็จแล้วจ้าเมนูเพื่อสุขภาพของเฮาเนาะจ้าเนาะตุ๊กตา ขอลาขอบายบายเพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า